สวัสดีชาวเสนา Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Flexi รัตนาธิเบศร์นะครับ นอกจากที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์รอคุณผู้ชมอยู่ครับ นี่คือนี่ฮะฮีโร่ของเรานั่นเองอ่ะยินดีต้อนรับครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ วันนี้มาคนเดียวด้วยวันนี้อันแนะนำตัวหน่อย
ครับผมสวัสดีครับผมวิวกุลวุฒิ วิทิตศานต์ครับเป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย
ครับผมและนี่น้องสาว
สวัสดีค่ะส้มสรณัฐ พุทธิสาค่ะก็เป็นน้องสาวของพี่วิวค่ะ
นะครับต้องบอกว่าเป็นนักกีฬาทั้งคู่เลย ก่อนอื่นถามเลยดีกว่าว่าตอนที่รู้ตอนแรกว่าวันเนี้ยเราจะได้เจ้าสิ่งเนี้ย
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ดีใจครับเพราะว่าเราก็เป็นอะไรที่
ครับ
พูดไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่แบบ
ครับ
ทางผมแล้วก็ครอบครัวได้อย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันได้แบบได้ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับเดี๋ยวเดินทัวร์พร้อมๆกันครับ
ได้ครับ
เป็นไงบ้างขึ้นมาเห็นห้องจริงแล้วรู้สึกไงบ้างครับทั้งคู่เลย
ก็รู้สึกดีใจมากพี่แล้วก็ห้องใหญ่มากๆแล้วผมเป็นสายเล่นเกมอยู่แล้วมี
ครับ
cloud space ให้ผมได้เล่นเกมเป็นอะไรที่ ฟินแน่นอนแล้วบรรยากาศภายนอก
ได้เลย
ดีมากๆพร้อม
ครับผมครับแล้วเรารู้สึกไงบ้างครับเห็นห้องนี้
โหตื่นเต้นดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าไม่เคยเห็นห้องที่แบบว่าเหมือนเป็นหลังคาแบบเพดานสูงแบบนี้ใช่ค่ะแล้วก็ห้องนอนก็สวยห้องครัวห้องน้ำทุกอย่างสวยแบบโหตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สูง ครับ ครับ
ครับผม
จะพูดถึงไลฟ์สไตล์หน่อยครับปกติเราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเดินทางยังไงบ้างอะ
ก็ตอนนี้ผมก็เดินทางโดย BTS ครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนได้ยินว่าตรงนี้มี BTS ใกล้ๆด้วยก็สะดวกดีเหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยยัง
ใช่
ไม่ได้มีรถเป็นของส่วนเป็นของตัวเอง
เราพูดถึงเรื่องของการดูแลตัวเองบ้างดูแลตัวเองคือเขาเป็นนักกีฬาทั้งคู่
ครับ
กับนักกีฬาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีการเก็บตัวต้องซ้อม
ครับ
แล้วนอกเหนือจากการซ้อมอะที่เป็นสิ่งที่เราทำของเราอยู่แล้วออกกำลังกายยังไงบ้างไหม
จริงๆถ้ากีฬาอื่นๆที่ไม่เล่นแบดมินตันก็เล่นฟุตบอลนะส่วนการดูแลร่างกายก็เป็นการพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ทานอาหารให้ครบ5หมู่อะไรเงี้ยกินอาหารให้ดีแล้วก็การพักผ่อนให้ดีเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนักกีฬา
ครับผมนะฮะที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่นี่อ่ะส่วนกลางที่เป็นศูนย์ออกกำลังกายอ่ะดีมากสระว่ายน้ำใหญ่มาก
ครับผม
นะครับมีฟิตเนสที่ดี
อืม
ครับ
มียิม
ครับ
เราเต้นเป็นปะ
อืมเต้นไม่เป็นค่ะไม่ใช่สายเต้นเลยค่ะ
เป็นไม่ใช่สายเต้นใช่ปะ เผื่อบางทีนะเราอาจจะเจอตัวเองอีกไม่นาน
<laughs>
ว่าเอ๊ะหรือว่าฉันจะไปเดบิวต์ดีวะ
ทางใหม่ใช่ไหมทางใหม่ทางใหม่
นะทางใหม่เรามีห้องซ้อมเต้นข้างล่างด้วยบรรยากาศห้องนี้ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรา
ครับผม เหมาะมากครับใช่ครับ
นะครับ นะฮะก็โดยรวมก็วันนี้ ดีใจ
ดีใจครับ
นะครับแล้วพี่ก็ดีใจเหมือนกันที่น้องชอบ วันนี้ดีใจมากนะครับเพราะที่เสนาเนี่ยเหมือนได้ครอบครัวใหม่นะฮะถือว่าเรามาเป็นครอบครัวเสนาด้วยกันแล้วนะครับวิววันนี้ก็ยินดีด้วยมากๆนะครับแล้วก็ขอให้อีกสักคราวหน้าที่มีการแข่งขันรอบนี้ขอ2เหรียญเลยนะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับครับผม ได้ครับได้
ได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศอบอุ่นได้เจอทั้งครอบครัวเลยก็ดีใจและเป็นเกียรติมากๆเลยฮะตอนนี้เดี๋ยวพี่นะขอตัวแล้วกัน
ได้เลย
เพราะว่าวันนี้พี่ถือว่าพี่มาเยี่ยมบ้านเรานะ
ได้ครับได้
วันนี้บ้านเราแล้วนะ
ได้ครับได้ครับ
นะฮะเดี๋ยวพี่ไปก่อนขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ